ก็มาต่อเนื่องจากชุงจุงซุงซาฮัวเมื่อกี้ The Last Ten ต่อด้วย Dark Deception ใน Chapter หนึ่ง นะครับผม เพราะว่าผมไม่มี Chapter สอง สาม สี่ ถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นภาคแรกก่อน อืม คิดว่ามันก็น่าจะน่ากลัวประมาณว่าพวกเกมมาสคอตผมก็ผ่านมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นป๊อปปี้หรือว่า Park อะไรนะ Indigo Park แต่มันมีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่เคยเจอก็คือ Freddy Five Nights ใช่ไหม แล้วก็อะไรอะกูเบนหรือเปล่า ที่เขาขายเป็น chapter อะพักแล้วเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ ไปกันเลย
Dark Deception.
โอ้โหโคตรดังเลย เดี๋ยวขอลดจากข้างนอกแล้วกัน เหมือนเขาจะไม่ยอมให้เราลดจากข้างในอ่ะ หูจะแตกครับเชฟ Monkey Business
What a charming little hotel.
ธุรกิจของพวกลิง
Bring back any memories?
Welcome Breakfast Murder Free every day until <sighs> Breakfast and Murder นะ Breakfast อย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วก็ฆาตกรรมสินะเฮ้ยอืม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 ไม่ทันไร เอากันแต่เช้า อะไรอ่ะ ลิง เขาจะทำอะไรเราหรือเปล่า เขาคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง ลิฟต์เปิดได้ไหม แล้วทำไมลิฟต์ตัวนั้นมันเปิดอยู่ลิฟต์เดียว แล้วโรงแรมบ้านี่มันมี ไอ้เหี้ยอะไรอะขึ้นลิฟต์ไปไหนอะแล้วลิฟต์ตัวอื่นคือมันขึ้นแดงๆก็คือใช้ไม่ได้เหรอ ลงมาดิ ลงมาดิ ลงมาดิกรีดสิกรีดมาออกมาค่ะ เสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัดเลยล่ะ
Going up?
ขึ้นไปสิ ตอนนี้คือระแวงหมดนะ คือมุมกล้องผมนี่คือซ้ายทีขวาทีไม่ใช่อะไรนะ ดูไงว่ามีตรงไหนบ้างนะที่จะมีใครออกมา jump scare เราได้ แต่ตอนนี้ต้องใช้คำว่าพวกลิงแล้วนะ ลิฟต์ โอ้โห ไฟในลิฟต์ดับอาการไม่ค่อย ดีนะ
Now listen closely. See those floating bits of crystal? Those are soul shards. Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
ตอนนี้เราเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะแต่ เหมือนเราต้อง
Each crystal is a remnant of one
เก็บคริสตัล
who has met their end here.
เป็นเหมือนพวก
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
ตัวแทน
One more thing.
จิตวิญญาณของมนุษย์
You're not alone.
เดี๋ยว
There are monsters in here,
จำไว้อย่างหนึ่งว่า
and they're looking for you.
คุณไม่ได้อยู่คนเดียว
Here, you'll need this.
แล้ว monster ก็
It can detect each shard's location.
อยู่
It was left by the last guest to disappoint me here.
รอบๆ โอ้ โห
A very clever girl,
อย่าทำให้ผิดหวังล่ะ
just not a very fast runner. Enough instruction.
แม่หญิงที่ฉลาดอันนี้คือ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหม
Break those boards and let's get this party started.
เนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว ฮะ อะไรอะไรอะไรเปิดทำไม ใครจะไปเปิด โอ้โหถ้าเป็นเกมเก็บเก็บคริสตัลอย่างเดียวผมก็หวานดิมันก็คือแพ็กแมนไม่ใช่หรือไง มันก็แค่แพ็กแมนเองมันจะไปยากอะไรแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ย มาแล้ว เฮ้ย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  แล้วเราไม่เห็นด้วยไงว่าเขามาทางไหนแต่รู้ว่าเขามาข้างหลังแล้วว่าตอนเนี้ย ไอ้บ้า บ้าบ้ากันไปใหญ่แล้ว โอ้ โหไม่ชอบเกมแบบนี้เลยมุมมองแบบนี้ด้วยก็คือเราจะไม่เห็นเขา alert เลยอะในแผนที่แต่เราจะได้ยินเสียงเขาอะ เราหยุดวิ่งไม่ได้แล้วจังหวะนี้เราต้องสอยสอยสอย โอ้
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
ผมออกได้ไหม บอกเลยว่าหวานแน่ผมออกได้ไหมโอ้แล้วเหมือนจะกด เมาส์กลางด้วย ทำยังไงให้มันเห็นวะ ทำไงให้มันเห็น ต้องเก็บให้ครบสองร้อยสามสิบสี่ชิ้นเลยเนี่ยนะ บันเทิงว่ะ ถ้าเราเริ่มวิ่งเขาก็จะเริ่มวิ่งตามใช่ไหม เฮ้ยแล้วเราเข้าประตูได้ไหม เฮ้ยเข้าประตูไม่ได้อ๋อประตูต้องมีตัวเลขก่อนมันถึงจะเข้าได้หรือเปล่าเอ้ยเรามาจุดเริ่มต้นแล้วเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยเราไป ประตูไหนเข้าได้บ้าง เฮ้ย โอ้โห
Come on.
ไม่เขา
Oh, you're making it pretty easy to root for the monkeys.
สตันโอฟ เฮ้ย บันเทิงละทีนี้ เราแทบไม่รู้อะไรเลย เราอาจจะ กลายเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้ตลอดกาลก็ได้ แต่ว่า จุดนั้นเหมือนเขาจะบอกว่ามันสตันได้นะ ไอ้พวกนี้ ใช่ไหม เฮ้ย ไม่ได้ โอ้ลอยกำแพง เอาเป็นว่าเราวิ่งดุยๆก่อน บางทีอาจจะโชคดีกว่าที่คิดก็ได้ วิ่งดุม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 รัวๆ เฮ้ย ตอนนี้เสียงหายไปแล้ว แล้วเขาก็ตามไปทางซ้ายอยู่ แย่แล้ว แล้วเหลือชีวิตเดียวไง มันคืออะไรวะนั่น โอ้ ถ้ามีใครดักหน้าเรียบร้อยเลยนะเฮ้ย เราเจอทางแยก โอ้ย ข้างหน้า เลี้ยวเลย โอ้แพ็กแมนแบบใด ทำไมถึงตื่นเต้นขนาดนี้ก็ไม่รู้ นี่คือพูดไม่หยุดและต้องวิ่งไปด้วยนะเนี่ย โอ้ย เขามา เขามา เดี๋ยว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  อันนี้คือ ไม่ได้หันไปอย่างเดียวเหรอ
Half of the shard. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
เอาวะเราอาจจะโชคดีในในชีวิตสุดท้ายก็ได้นะ Afterlife One last chance มันมักจะดีเสมอ เอาวะ มาแล้ว มาแล้ว อย่าทำให้ผิดหวังทีฮะ ยาวๆ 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 อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ เขาเตือนอยู่ข้างหน้ามีเสียงจากทางซ้าย โอ้ เริ่มมองแมปเป็นละทีนี้ อุ้ย หวานหวานแบบนี้ ไม่เท่าไหร่อะครับน้องๆ ไอ้ลิงพวกนี้ก็แค่ลิงจ๋อปะ มันจะไปแย่อะไร มันจะไปยากอะไรก็แค่วิ่ง โฉบไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง เหมือนข้างหน้ามันจะ
Surprise, motherfucker.
มันจะมีตัวอยู่ มันจะมีตัวอยู่ ไอ้ ไอ้บ้า ไอ้ ไอ้เหี้ย
You are dead. <laughs>
ก็คือเราต้อง ไม่ตายเลยถึงจะได้แบบ เอส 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 ใช่ไหม แค่จบธรรมดาก็น่าจะดีแค่ไหนแล้วนะตอนเนี้ย
What a charming little hotel.
บ้าจริง
Bring back any memories?
ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวใครทั้งนั้นตอนนี้ ไปเลย ไปเลย ไปด้วยกันเลยดีกว่า แล้วก็ค่อยไปแยกตรงข้างหน้า โอ้ย เราต้อง restart ที่ last checkpoint ใช่ไหมแบบนี้ ทุ่ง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 ซาฮูร
Going up?
ขึ้นไปข้างบนเหรอจ๊ะ ใช่แล้วจ้ะ
Now listen closely.
Skip skip อยากเจอพวกเขาแล้ว แล้วเรามีแท็บเล็ตได้ยังไงวะเนี่ย เริ่มแรกคือเราต้องค่อยๆเดินไปก่อน อย่างอะไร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 โผล่มาชะโงกหน้าทำไม มีอะไรเดี๋ยวต่อยแว่น โอ้ยเขาวิ่งตั้งแต่แรกเลยนี่หว่า แล้วทำไมเรารออะไรอ่ะ เราก็วิ่งดิ เราก็วิ่งดิ เราทำไมต้องรอด้วย วิ่งดิ วิ่งดิ เอ๋วิ่ง เฮ้ย อันนั้นคืออะไรแดงๆ โอ้ยเฮ้ย อ๋อ เราจะตรวจจับได้ใช่ไหม เฮ้ย เจ๋งกี่วิอ่ะ โอ้ข้างหน้าต้องรีบไป โอเค เอาว่ะ เราได้ของดีมาใช้ตอนนี้ ตำแหน่งซ้าย เก้านาฬิกามีมาหนึ่งคน ตอนนี้ตำแหน่งทุกตำแหน่งก็คือกระจายกำลังสุดๆ เราฉีกออกมาก่อน เฮ้ย เหมือนจะเลี้ยวได้ตอนนี้โล่งๆเลย มันจะตรวจจับแบบนี้ตลอดเลยปะ ว้าว ทำไมไม่เจอแต่แรกก็ไม่รู้แฮะ เลี้ยวได้ตรงนี้ แต่ทางซ้ายมาได้หรือเปล่าเฮ้ยเขามาข้างหน้าดักข้างหน้าแล้ว เหลือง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 คืออะไร โอ้โห enemy stun ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าเลยจะ stun ยังไงวะเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเขา stun รอบๆไปแล้ว เฮ้ยมันก็คือแพ็กแมนเลยนี่ ถ้ามีให้ดูแบบนี้ ไม่มีแล้วหรอ ไม่มีให้ดูแล้วหรอ
You've gathered half of the shards.
โอ้โอ้ยเลิกที
I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded.
ไม่ ตกใจหรอกนะ โฟกัสอยู่กับการวิ่ง ไอ้ซ้ายขวานี่ไม่น่ามีผลอะไร ไอ้ตัวเปิดประตูอะไรพวกนี้ งี่เง่า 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 เป็นอีกาอาราเล่เลยเมื่อกี้ งี่เง่า งี่เง่า ไอ้ตอนนี้ อาจจะแค่ตกใจเล็กน้อยตอนที่เขาโผล่มาใกล้ๆ แต่โดยรวมแล้วตอนนี้ไม่ตื่นเต้นเลย นี่ผมจะโฟกัสตรงไหนเนี่ย โฟกัสข้างหน้าใช่ไหม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฉียวหลังไปเส้นยาแดงผ่าแปด เฮ้ย Extra Life อ่ะ ได้ชีวิตเพิ่มว่ะ ไปข้างหน้ามันมีตัวอยู่ ขอผ่านไปก่อน ข้างหน้าก็มีตัวด้วยนะเมื่อกี้ดีนะว่าเลี้ยวมาก่อน อีนี่จ๊ะ อีนี่นายจ๋า ได้ตัวมาเพิ่ม เอาล่ะ เอาแย่แล้ว
Run!
แย่แล้ว
It helps if you don't let them stab you in the face.
นี่ เกมใช้สมองมันตันหน้าตันหลังหมด และนี่นี่รอรอทำไม อันนั้นรอรอเหรอ เฮ้ย อย่าจับ อย่าจับ อย่ามาเคาะ เราไม่รู้จักกัน อย่ามาเคาะ อย่ามาทำความสนิทกับผม ผมไม่ต้องการใครหน้าไหนทั้งนั้น ผมแค่ต้องการที่จะเก็บอย่างเดียว
Death by monkey?
มันเหลือสองแล้ว เหลือสองแล้ว อยากจบแล้ว อยากจบแล้ว ให้จบหน่อย โอ้ย เข้ามาในพื้นที่ที่มีเสียงแล้วตอนนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกระจายวงกว้างออกไปก่อน แล้วค่อยๆเก็บเรามั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 โอ้ย ไม่ได้ อ้อมก่อน มันก็แค่แพ็กแมนทีดีเนี่ย ไม่เห็นน่ากลัว สักนิดเดียว ไปก่อน ตอนนี้เบะปากสุดๆ อย่าให้เห็นสีหน้า เฮ้ย ตรงนี้มันเยอะเลย อยากได้แบบเลอะๆ แต่จุดที่มันวนน่ะ มันอันตรายนะ อันตรายโคตรๆเลยแหละ โอ้ยนั่นไง
It helps if you don't let them stab you in the face.
ไม่มีทางหนีได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก มันเหลืออะไรบ้างวะเนี่ย ตรงไหนโอ้ มันขยายได้ด้วยนะ ทำเป็นเล่นไป เอาอะ เราต้องวางแผนดีๆก่อน มูฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนมีคนสะใจนะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วกันเกิน มาเร็วกันเกิน เกินไปแล้ว โอ้โห มากันใหญ่เลย เหลือแค่สิบเอ็ดเมล็ดเท่านั้น เราจะทำสำเร็จแล้ว เราจะได้ลง stream แบบภาคภูมิ เราต้องไม่ไปในจุดที่มันวนน่ะ โอเค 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 ตอนนี้ไหลลื่น ไหลลื่น ลื่นปืด ลื่นปืด เฮ้ย เหมือนมีตัวอยู่ที่หลังปะ ห้า สี่ เอาวะ มันก็ไม่เท่าไหร่นี่ ไอ้พวกลิงกลวก
You've gathered all of the soul shards.
เอ อ มันก็แค่
The ring piece is now exposed,
ธุรกิจ ของลิงน่ะ เหมือนจะจับคนมาทำอาหาร
and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
เราต้องกลับด้วยเหรอ นึกว่า นึกว่าเสร็จแล้ว เฮ้ย เหมือนมังกี้เขาจะข้างนะ ไอ้พวกลิงนี้ มันได้ไหมเนี่ย มาทางนี้ หรือเขาดักหน้าแล้ว โอ้ไอ้ยะ
Behind you! You are dead. <laughs> You've gathered all of the soul shards.
โอเค
The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a
ขี้โกงเลย ขี้โกง เลย ตรงนี้แหละ ถือว่าจบ ถือว่าจบก็คือจบ
before Mister Monkey finds you.
ถือว่าจบก็คือจบ ไอ้ยาย
Run! Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway.
อึดอัด คิดไม่ทันแล้ว ทำไม ลูกคอดีกว่า
You've gathered all of the soul shards.
ตอนร้องเพลง
The ring piece is now exposed,
เป็นเพราะว่าผมตั้งคีย์ถูกยังไงล่ะ
and the monsters will go into a frenzy.
คือเราต้องล่อเขาก่อนใช่ไหม แล้วเราก็วิ่งหนี
The ring piece before Mister Monkey finds you.
อย่างนี้ โอเค
It's here.
อุ้ย เราต้องอ้อมเหรอ โอ้กำหมัด สุดๆอะไรอะใครเปิดมาเดี๋ยวก็เตะหน้าให้หรอก ไอ้เหี้ย ต้องวนอีกเหรอ อะไรอะ เหมือนทั้งสองประตูเขารอพร้อมกันเลยนะแต่ตอนนี้หยุดวิ่งไม่ได้ไงทีนี้เราจะกลับยังไงก่อน ไอ้พวกนี้เขาวิ่งข้างแล้วอะดิ จบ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 สักที โอ้ อย่าบอกนะว่ายังไม่เสร็จ
Who dares?
Shoot, he knows you're here now.
ใคร นั่น
You need to escape. Get to the portal. Hurry!
คุณคุณต้องหนีแล้วนะตอนนี้ ไปไปไหนอะไปไหน เมื่อกี้เสียงใครก็ไม่รู้ โอเค ไอลิงตอนแรกก็คือที่เปิดพยายามเปิดประตูทุกประตู เหมือนมีเสียงใครก็ไม่รู้ว่ะ โอ้โห เฮ้ยยังไม่จบเหรอ
เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา
เสียงกรีดลูกคอระดับกุ้งสุทธิราช
มันทำพลุบพลุบโผล่โผล่มันทำพลุบพลุบโผล่โผล่
ยังอาย หันหลังไปดูยัง ไปไหนอะร้อยหันหลังแล้วล่าสุด
Run, run!
เอ้า อะไรอะ
There's no escape for you, mortal.
โอ้โห ไม่ทันได้มองอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ โอเคโอเคโอเค โอเค สุดท้ายได้แรง บี แต่เวลาที่เก็บอะเร็วมากนะ เลเวลแรก เท่านั้นเองเหรอ เออก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Dark Deception ถ้าชอบเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูอีกนะครับ กดไลค์เข้ามาเยอะๆฮะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน KameKamui